ฮัลโหลทุกคน พบกันอีกแล้วกับช่องที่มันดูจริงจังเกินไปหรือเปล่า คนอื่นเขาเปิดคลิปกันยังไงมันดูละมุนจัง เราจะหยุดตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันอังคารเลย ช่วงหยุดยาวนี้เราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมานานแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ทำสักที ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปด้วยกัน วันนี้เราตั้งใจว่าจะเก็บโซนข้างหลังนู้นนะ มันเป็นโซนที่เราอะใช้แต่งหน้า บ้านสะอาดจิตใจก็จะสงบใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเก็บตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่เราผัดมานานแล้วไม่เก็บสักที เห็นเตียง เตียงไม่ได้พับ ไปพับเตียงเลย ไปพับเตียง โอ้ย เล่มนี้นะทุกคน ยืมจากห้องสมุด อ่านไม่จบสักที เพราะว่าดีเกิน อ่านไปได้ครึ่งเล่มก็ไปทำตามที่หนังสือบอก แล้วก็ไม่กลับมาอ่านสักที ไม่มีเวลา ก็เพราะว่ามัวไปทำตามที่มันบอกนั่นแหละ เราว่าเราจะรื้อของทั้งหมดออกมาก่อน แล้วก็ค่อยเอากลับขึ้นไปเรียงใหม่ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนมันหยิบจับวางไปย้ายมามันก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นระเบียบขึ้น โอ้ย ลบไม่ไหว ถ้าให้เลือกระหว่างทำงานบ้านกับทำกับข้าว จะทำอะไรดีทุกคน เลือกไม่ได้ ต้องทำทุกอย่าง แม่เราบอกว่าคนสมัยก่อนที่เขามีลูกหลายๆคนน่ะ เขาจะแบ่งหน้าที่กัน บางคนก็จะแบบว่า ไปทำงานออกนากับพ่อแม่ บางคนก็จะมีหน้าที่ตื่นเช้ามาหุงข้าวทำกับข้าว บางคนก็จะเป็นคนทำความสะอาด บางส่วนก็จะเลี้ยงน้องคนที่ยังเด็กอยู่ ทำงานกันเป็นทีมมาก เราลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราจะทำอะไร ทุกคนดูอันนี้ อะไรมันจะขนาดนั้น เลอะเทอะเปอะเปื้อน นี่ฉันมียางมัดผมมากมายขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นระเบียบขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังรกอยู่ดี ผักอันนี้ก็ซื้อมาเป็นสัปดาห์แล้ว ก็เพิ่งจะได้ล้าง เราว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการกินผักก็คือการล้างผักนี่แหละ
แบตหมด
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านที่อุตรดิตถ์กัน
อันนี้คือตัวอย่างของการยกเค้าบ้านพ่อแม่สามีกับบ้านตัวเอง ถึงบ้านแล้ว กลับบ้านมาแม่ทอดไข่ดาวไว้ให้ แล้วก็นี่น้องไปซื้อมาให้ หมี่พันเจ้าดัง หมี่พันเจ้านี้ ถ้ามาอุตรดิตถ์แล้วไม่ได้กิน ถือว่าพลาด เมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่เราอยู่อุตรดิตถ์อ่ะ เราก็เฉยๆนะ กับหมี่พันอันเนี้ย เพราะว่ามันมีให้กินตลอด แต่พอเราไปอยู่ที่อื่นอ่ะ แล้วมันไม่มีให้กินอ่ะ เราโหยหามาก คิดถึงมาก กลับมาก็จะ ต้องกินให้ได้ แต่ด้วยความที่ร้านเขาขายดี บางทีกลับมาก็ไม่ทันกิน แป๊บเดียวเขาก็เก็บแล้วอ่ะ กินลำไยต่อ จังหวัดอุตรดิตถ์อ่ะ มันเป็นที่ดินอาถรรพ์รู้ป่ะ มันเป็นที่ดินที่ทำให้คนเราเป็นเบาหวาน เพราะว่า ผลไม้อร่อยทุกอย่าง <laughs> พูดอะไร
ด้วยความที่บ้านพิษณุโลกที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้เลี้ยงนก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มีโอกาสเอาแมวขึ้นมาเล่นบนห้องนอนเลย พอกลับบ้านที่อุตรดิตถ์ก็จะเป็นโอกาสที่เราได้เล่นกับแมวแบบฉ่ำๆ กอดแมวทั้งวัน ถ้ามันให้กอดอะนะ อากาศที่อุตรดิตถ์ดีมากเลยทุกคน เราก็เลยออกมาเดินเล่นรำลึกความหลัง เมื่อก่อนพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นขอนไม้ซุงขนาดใหญ่ วางเทินกันสูงมาก แล้วเรากับเพื่อนๆก็จะชอบปีนขึ้นไปเล่นบนซุงอันนั้นกัน แต่ว่าตอนนี้หลายอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่อย่างน้อยก็มีความทรงจำดีๆให้เราได้นึกถึง คือเนื่องจากว่าเราเป็น introvert การอยู่กับผู้คนหลายๆคนเป็นเวลานาน บางทีก็ทำให้เราเหนื่อยล้านะคะ เราก็เลยแอบหลบมา ตั้งสติสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปใช้เวลากับครอบครัวต่อ
จะกดสีแดงว่า
ถ้ากินน่าจะ บ่ายเหมือนพี่อะ
ยาวๆเก็บหมดเลยก็ได้ แต่ว่า ถ้าตอนจบเกมอะเราทำไม่ได้ มันจะเป็นคะแนนติดลบ เออ แต่ว่ามันจะมีเส้นทางรางคู่บางอันที่ไม่ใช่เส้นทางรางคู่
อันนั้นสีดำหรือสีเทา
ดำดะสีเทาไม่มีสีเทาแปลว่า
นี่
เออ อันนี้คือเส้น
ใส่สีนั้นเลย
ก็เอาสีเทาไง เอาไปวางสีเทาไง กูปวดหัวกับเป้าหมายกูไป
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
พี่กาย
โมโหเย่ทำ
มันดื้อมันดื้อเกิน
มันไม่สไลด์ให้มันหันให้นี่หว่า
มุมเนี้ยดีนะมันเหมือนแบบ ไม่ค่อยเห็นหน้าไงก็ต้องเบลอเยอะ
แกถ่ายยังไงให้ไม่ติดเงาวะ
เงาตรงไหนเงาเราอะเหรอ
แบบบอยดัก
วันนี้เราจะมาขัดอ่างอาบน้ำกัน ขอบอกว่าอ่างอันเนี้ยไม่ได้ขัดมาน่าจะเกินปี เผลอๆอาจจะถึง2ปี มันไม่ใช่งานบ้านทุกอย่างนะที่เราจะชอบทำ มันก็ต้องมีบางอย่างที่เราขี้เกียจบ้างแหละ
เห็นรีวิวว่าสุกี้อร่อยก็เลยซื้อมาด้วย แต่ว่าลืมบอกว่าไม่ใส่วุ้นเส้น สถานีถัดไปก็คือมาตัดขากางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้น่าจะซื้อมาปีกว่าแล้วไม่ได้มาตัด ร้านประจำของเราก็คือร้านนี้เลย ดูเหมือนจะไม่มีชื่อร้าน คุณป้าไปไหนอ่ะ คุณป้าไม่อยู่เหรอ ฮะ
นาบีแม่จะถ่ายคลิปหนูออกไปจากตรงนี้เลย อย่าขี้ใส่แม่นะ
พี่มา ก็ครบแล้วนะทุกคนกับการใช้ชีวิต 4 วันหยุดยาวของเรา ที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำหลาย ๆ อย่างที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำสักทีก็ได้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานบ้านครั้งใหญ่หรือว่ากลับบ้านไปเยี่ยมแม่กับน้อง เดี๋ยวเวลาที่เหลือเราจะขอไปพักผ่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกเบื่อๆในวันหยุด รู้สึกไม่ค่อยมีพลัง รู้สึกไม่รู้จะทำอะไร เราก็หวังว่าคลิปของเราจะทำให้คุณยิ้มได้นะ